จากที่ผมได้สอนลง mod More Player ไปในคลิปก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมี mod มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่เริ่มเบื่อตัวเกมเดิมๆกันแล้วนะครับ โดย mod ในคลิปนี้จะเป็น mod ที่ผมจะได้มีโอกาสเล่นในวันเสาร์นะครับ หรือ mod ที่ผมคัดเลือกมาที่จะเล่นกับเพื่อนๆนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะถือว่าทุกคนเนี่ยสามารถลง mod เบื้องต้นเป็นแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ โอเค ไปดู mod กันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่ไม่อยากมาลงทีละตัวนะครับ ก็สามารถใช้โค้ดผมได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะก๊อปไว้ที่คอมเมนต์นะครับวิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับ เลือกเกม R.E.P.O นะ แล้วก็ถ้าให้ดีที่สุดนะครับ create โปรไฟล์ใหม่ไปเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ศูนย์ศูนย์สอง อ่ะ ผมมั่วชื่อขึ้นมา แล้วก็ import นะครับ from code อ่า ใส่เข้าไปเลย ก็จะมี mod ที่ผมคัดเลือกมาแล้วนะครับ ขึ้นมาที่จอให้เลยนะครับ แล้วกด import ทั้งหมดเลย แล้วก็อัปเดตโปรไฟล์ ศูนย์ศูนย์สอง พอได้ตามนี้นะ ผมจะอธิบาย mod แต่ละตัวนะครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวแรกครับ Dead ที ที เอส นะครับ โอเคครับผม ก็คือ mod ตัวนี้นะครับ เวลาเราตายนะครับ หัวเราสามารถส่งข้อความด้วยแชทตัว T หาเพื่อนได้นะครับ แบบว่า help มีอะไรเงี้ย เหมือนเพื่อนที่เดินผ่านหัวเราก็จะได้ยินเสียงด้วยนะครับ ทำให้เพื่อนหาหัวเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมลืมบอกว่า mod ตัวไหนเนี่ยที่ทุกคนหรือเพื่อนๆไม่อยากจะใช้นะครับ หรือว่าไม่อยากจะเล่นตามผมนะฮะ ก็สามารถ uninstall ไปก็ได้ หรือไม่ก็ปิดนี่ไปนะฮะ โอเค ไปกันต่อ mod ต่อไปนะฮะ R.E.P.O Skill นะฮะ โอเค โดย mod นี้นะฮะ มันจะเป็นการเลือก skill ที่หน้าเมนู แล้วก็มาใช้ในนี้ฮะ โดยการกด อ่า เป็นไง เมื่อกี้ skill heal heal หมูด้วยนะเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีการเขาเรียกว่าอะไร ซ้ำกับปุ่มอีก mod หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสอนเปลี่ยนปุ่มนะ วิธีที่เราจะเปลี่ยนปุ่มนะครับ เราให้เราไปที่ edit config นะฮะ แล้วก็หานี่ครับ ตามที่เว็บเขาบอกเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไป edit นะ แล้วมันก็จะบอกปุ่มแล้วฮะ ซึ่งปุ่ม R เนี่ยมันซ้ำกับปุ่ม mod อีกตัวนะฮะทำให้เราจะต้องเปลี่ยนปุ่มตรงนี้นะ แต่ว่าผมต้องเข้าไปดูในเกมก่อนว่ามีปุ่มไหนไม่ได้ใช้บ้างครับ เดี๋ยวไปซ้ำกันมั่วซั่ว เป็นปุ่ม B แล้วกันนะ ปุ่ม B เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็แล้วก็มาทำการปรับที่ตรงนี้ เดี๋ยวออกจากเกมก่อน ก็ปรับเป็นปุ่ม B แล้วก็เซฟ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเค วิธีใช้ skill ก็กดปุ่ม P ที่หน้าเมนูฮะ แล้วเลือกกด หนึ่ง สอง สาม เลย เลือกว่าเราจะเอา skill ไหน เหมือนจะเอาไปได้แค่ skill เดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาวันแรกไปนะฮะ เมื่อกี้ที่ test ก็คือ test heal ไปแล้วนะ เราก็เข้าเกมตามปกติเลยฮะ นี่ฮะ มันก็จะมี skill ขึ้นข้างล่าง เห็นไหม เขียวๆ กด B ใช้ อ๋อ นี่วิ่งเร็ว โอ้โห เหมือนเอาไว้ไว้หนีเลยอะ กดแบบจังหวะสุดท้ายอะไรเงี้ยนะฮะ เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปดู skill เลยแล้วกัน นี่ไง barrier อ่า มาให้เรากด B อ๋อ มัน มันไม่ได้ปิดตามประตูฮะ เหมือน ice wall ชั่วคราวนะ เหมือนวาง wall เลยอะ ผีติดไหม เอาวะ ติด เป็นไง ไอ้เหี้ยแต่มันแป๊บเดียว ก็ประมาณนี้นะ สามารถบล็อกได้แบบชั่วคราวแบบแป๊บเดียว อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เอาไว้เป็นเขาเรียกว่า Repolip เนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นตัวส่วนขยายของ mod ตัวอื่นนะฮะ ซึ่งมันมีความจำเป็นต่อ mod ตัวอื่นนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันฮะผม ต่อไปก็ cosmetic อ่า มีคนถามถึง mod แต่งตัวในอ่า part ที่แล้วนะฮะ รอบนี้มาลงให้แล้วไม่ต้องห่วง เข้าเกมปกติเลยฮะ นะครับ แล้วก็แล้วกด อี เอส ซี นะฮะ แล้วก็ไปที่ More Head นี่ โอ้โห แบบแฟชั่นเป็นล้าน ดูดิ เยอะมากนะครับว่าตัวเดียวจุกๆ ประมาณนี้นะครับ More Head เอ้ย Ben Cosmetic กับ More Head นะครับ สองตัวนี้มันจะทำงานด้วยกันนะ โอเคโอเค ไปกันต่อกับ mod ตัวต่อไปนะฮะ เมนูลิฟเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ เป็นส่วนขยายของพวก mod ต่างๆนะครับ ในการทำ ยู ไอ ขึ้นมานะครับ หรือว่าพวกหน้าต่างเมนู mod อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค More Head ก็ใช้ไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมครับ More Head Plus ก็เพิ่มโมเดลเข้าไปข้างใน ส่วนตัวนี้นะครับ More Upgrade ก็คือเพิ่มไอเทมอัปเกรดต่างๆ เข้ามาในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเนี่ย ทุกครั้งที่เราวิ่งเนี่ยจะใช้ stamina ที่น้อยลงนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีอัปเกรดตัวนี้ ตัวเกมจะมี Max Stamina กับวิ่งเร็วใช่ไหม แต่ว่าลง mod ตัวนี้มันจะเพิ่มมาประมาณนี้นะฮะ Map Enemy Tracker นี่ก็คือ track ตำแหน่งของศัตรูในแผนที่เลยนะครับ แล้วก็ track เพื่อนร่วมทีมนะ และนี่ก็เหมือนแบบว่าแสดงมูลค่าสิ่งของนะครับ เป็นตัวเลขให้เราเห็น โอเค ก็ประมาณนี้เป็นการเพิ่มกล่องอัปเกรดขึ้นมาในร้านค้านะครับ ไปกันต่อกับ mod ต่อไปนะครับ อย่าง Mimic Mimic เนี่ยมันเป็น mod ที่พวกผมกับเพื่อนที่เล่น Lethal เนี่ยเล่นกันประจำอยู่แล้วนะฮะ ก็คือผีเนี่ยสามารถบันทึกเสียงพูดของผู้เล่นในเกมได้ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเพื่อนนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเจอมันในเกมเนี่ย มันจะมาพร้อมกับเสียงเพื่อนนะครับ หลอกให้เราตายใจคิดว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มมิติการเล่นและให้มันหลอนได้มากขึ้นนะครับผม ไปกันต่อกับ Reporo นะครับ ก็คือ mod ที่ใช้ปุ่ม R ที่ผมพูดไปก่อนหน้านะครับ โดย mod เนี้ยจะเป็นการสุ่ม role ตัวละครให้นะครับ ในทุกๆครั้งที่เริ่มเกมนะฮะ ก็ role ก็จะมี Runner Runner เนี่ยจะวิ่งเร็วกว่าทุกๆคนในทีมนะฮะ The Tank The Tank ก็คือมีเลือดที่ สอง เท่านะ แต่ว่าจะเคลื่อนที่ช้าลง ส่วน The Gambler เนี่ยเหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสายที่แบบว่าจะสุ่ม buff และ debuff ในทุกๆเกมนะ อาจจะ buff นั้นอาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ได้นะครับ จะสุ่มนะฮะ Strongman ก็คือเราเหมือนมีความแข็งแกร่งมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ The Range Looter นะฮะก็คือเราสามารถหยิบของได้ไกลขึ้นนะ The Athletic นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ จะมี stamina ที่มากขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และกระโดดสูงขึ้น โอ้โห อันนี้คือแบบครบเครื่องนะ อันสุดท้ายคือ The Mage มันบอกว่าเราสามารถใช้คาถาเพื่อแบบ เพื่อเรียกพลังอันน่าเหลือเชื่อได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าที่ผม test มาเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยได้อันนี้นะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเซตอะไรมากเลยครับ ก็เข้าเกมตามปกติ ทุกครั้งที่มันเริ่มเกมเนี่ย มันจะสุ่ม role ให้ทุกๆคนเองนะครับ ทุกคนในทีมเลยนะ เนี่ยตอนเริ่มเกมก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยได้ อะไรอะเขาเรียกอะไร athletic หรอ ไม่รู้ผมอ่านถูกปะนะ เราจะมี stamina ที่มากกว่าปกติเห็นไหมฮะ จาก สี่สิบ เป็น หกสิบ แล้วก็แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากขึ้น ยกของหนักมีพละกำลัง แล้วก็กระโดดสูง แล้วก็สามารถกด R เพื่อปิดการแจ้งเตือนนี้ หรือว่ากด R เพื่อเปิดมาอ่านใหม่ได้นะฮะ อ๋อ ไอไอที่เป็น role อะไอที่บอกว่าเป็น mage อะที่เป็นจอมเวทที่ผมบอกผมไม่เคยได้ ตอนเนี้ยผมได้แล้วเว้ย แล้วก็สามารถกด M เพื่อดู skill ได้ นี่คือ skill ที่มันสามารถทำได้นะครับ อ๋อ ข้างบนคือ mana ไอหลอดข้างบนนะคือ mana แล้วก็จะสามารถ heal ตัวเองได้โดยการเสียหนึ่ง mana โดยการกด H นะครับ กด N เพื่อ regen stamina อ๋อ นั่นไงเราก็เสีย mana ไปสามอัน stamina เราเต็ม กด J เพื่อวิ่งเร็ว สามสิบ วิเสียสอง mana โอ้เร็วจริง โอเค ผมว่าไปกันต่อกับ mod ต่อไป mod ต่อไปนะครับ อย่างแชร์อัปเกรดนะครับ การซื้อกล่องอัปเกรดมานะครับ หรือว่าอัพเลือดอัพ stamina หรือทุกครั้งที่ใช้กล่องนะครับ จะได้ทุกคนในทีมเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่คนเดียวอีกต่อไปนะฮะทำให้ เราสามารถประหยัดเงินได้หลายเท่าตัวเลยนะ อัปเกรดคนเดียวก็ได้ทุกคนนะฮะ ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไปกันต่อกับเบียร์ ส่วนตัวเลยลงให้ตาโตครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเพิ่มไอเทมเบียร์ขึ้นมา เป็นของขายที่มีมูลค่า สองพันสี่ร้อย นะครับ เพิ่มให้ตาโตเขา โดยเฉพาะนะ ต่อไปกับ Player เขา ก็ทำให้เราเห็นว่าล็อบบี้เนี้ย เล่นได้กี่คนนะครับ อย่างเนี้ยสิบคนอะไรอย่างนี้นะ แค่นั้นเลยเฉยๆ หมายถึงว่าคนในล็อบบี้มีทั้งหมดกี่คนนะครับผม ต่อมากับ Custom Color นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ช่วยให้ปรับแต่งสีตัวละครได้ เขาเรียกว่าหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวเกมของของมันเดิมๆเนี่ย สีมันมีอยู่ประมาณนี้ เอ้ย ใครอะมึง มึงใครอะ โอเค ก็ปกติเนี่ยสีมันจะมีประมาณนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าการลงตัวเนี้ยเพิ่มมาเราสามารถเพิ่ม โทนสีแบบ อาร์ จี บี เข้ามาให้ปรับแต่ง นะ มันอาจจะมีโทนสีอื่นที่ไม่มีในนี้นะฮะ แล้วแต่เราจะปรับ อ่า สีครีมอะไรเงี้ย มันทำให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้ สุดท้ายผมก็ใช้สีแดงอยู่ดี อันนี้หมาย อันนี้คือลงให้เพื่อนคนอื่นๆได้ใช้เฉยๆ ต่อไปกับ Late Join นะครับ ตัวเนี้ยจะทำให้เพื่อนสามารถจอยเข้ามาทีหลังได้โดยที่เราไม่ต้องรีห้องนะครับ แต่ว่าจะเป็นการจอยณตอนที่ยังไม่เริ่มด่านนั้นๆ อาจจะอยู่บนรถหลังจากการซื้อของอะไรเงี้ย สามารถจอยเข้ามาได้นะครับผม ต่อไปกับ Level Number ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ เนี่ยขึ้น เลเวลที่เราอยู่ด้านขวามือนะครับ โอเค กับ mod ตัวต่อมานะ Better Truck Heal นะครับ หรือว่าการ heal บนรถเนี่ยจะดียิ่งขึ้น หลังที่เราขายของทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ การที่เรากลับมาที่รถเนี่ย รถจะ heal ให้เรา แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะ heal น้อยนะ ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าถ้าลง mod ตัวเนี้ยไปมันจะ heal ขึ้นมาเป็น ห้าสิบ นะครับ ถามว่าทำไมผมต้องลง mod ที่ทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าตี้ผมเนี่ยปัจจุบันมีถึง สิบถึงสิบเอ็ด คนแล้วนะฮะ มันทำให้ทุกๆอย่างมันวุ่นวายแล้วมันเล่นยาก หลายคนคิดว่าจำนวนคนที่มันเยอะเนี่ยมันจะทำให้เล่นง่ายขึ้น แต่เปล่าเลยฮะ ยิ่งเยอะยิ่งวุ่นวายแล้วมันยากขึ้นมากครับ ก็เลยทำ mod ที่แบบทำให้ทุกคนเล่นสนุกนะครับผม โอเค ต่อไป R E P O Config อ่า ตัวนี้จะทำให้เรา config mod ได้ภายในเกมนะครับ ซึ่งบาง mod เนี่ยมันจำเป็นต้อง config อะไรเพิ่มเติมนะฮะ mod ตัวนี้จะทำให้มัน config ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะฮะ เหมือนกับว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนถามว่าแต่ให้เราลง mod more player ไปเราอยากรู้ว่ามันสามารถเล่นได้เท่าไหร่ แล้วก็ set max ได้แค่ไหนนะครับ ถ้าลง mod ตัวเมื่อกี้นะฮะ เราจะมาที่ mod นี้ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถ config mod อื่นๆได้เลยนะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกไปว่า more player เนี่ย เราสามารถปรับ max player ได้ที่ตรงไหนนะฮะ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ mod แต่เราต้องลงตัวนี้ก่อนนะฮะ R E P O config พอเสร็จแล้วเราก็จะมาที่ more player แล้วเราก็จะได้รู้ว่า mod ตัวนี้สามารถทำให้ผู้เล่นค่าเริ่มต้นนะ เล่นได้ สิบ คนนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ถึง ร้อย คน เออ <laughs> ปรับให้เล่นได้ ร้อย คนนะครับ ไปกันต่อกับ mod ตัวต่อไปนะ More Revive เอช พี นะฮะ หรือว่าเมื่อเราตายเนี่ย เราถูกเพื่อนชุบขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะชุบที่จุดขายหรือว่าชุบที่รถนะฮะ เราจะได้เลือดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเลือดแม่งจะมีแค่หนึ่งนะครับสะกิดอะไรก็ตายแล้วนะครับ เพื่อนถือของมาชนเราก็ตายนะครับ mod นี้จะทำให้เพิ่มเป็น ยี่สิบ เอช พี แทนที่จะเป็น หนึ่งนะฮะ นี่ก็ง่ายๆครับ more player นะฮะ ก็เพิ่มผู้เล่นนะครับ อันนี้ no damage in shop นี่ผมก็ลงไว้ให้กับเพื่อนร่วมทีมผมนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันชอบเลื้อนใน shop กันนะครับ ทำให้ใน shop เนี่ยไม่สามารถสร้าง damage ให้กันได้นะฮะ โอเค อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้จะลงไว้ใช้เองนะครับ แต่ว่าเหมือนในคลิปที่แล้วเนี่ยจะมีคนมาเม้นถามว่ามีวิธีตายแล้วไม่โดนลบ save ไหม เพราะว่าเข้าใจในผู้เล่นบางคนที่แบบเล่นไปไกลแล้ว save ถูกลบ อันนี้ผมก็เข้าใจนะครับ ก็คือ mod ตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ ถ้าเราตายเนี่ย save จะไม่ถูกลบ แล้วเราอาจจะกลับไปเริ่มที่วันนั้นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกัน โดย save นี้ผมอยู่วันที่สอง นี่ ผมอยู่ที่เลเวลสองนะ อาตายปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมฮะ กลับมาวันที่สองนะครับผม อันนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับ อ่า Attraction Point Confirm Button เนี่ย ก็คือทำให้ณจุดขายเนี่ยมีปุ่มในการกดขายนะครับ ไม่ใช่แบบว่าโดยปกติเนี่ยเมื่อมูลค่ามันถึงเนี่ยมันก็จะขายของมันเองเลยนะบางทีเนี่ยของ ของที่เราเอามาใส่เนี่ยมันยังไม่ครบทุกชิ้นไง แล้วมันขายเลยเงี้ยมันทำให้มันวุ่นวายทุกครั้งเวลาจะขายของอะไรอย่างงี้
เอา เดี๋ยว
เอาออกมาก่อนเอามาก่อน
เดี๋ยวเอาเอาออกมาก่อน
<laughs> ไม่ได้ออกแบบนั้นดิ เนี่ยมันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมา ปุ่มปุ่มเดียวกับร้านค้านะฮะ อุ๊ย อาถึงกูเจอนุก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mod นะฮะ ที่ผมลงไว้นิวเคลียร์ซึ่งสามารถสร้างความชิบหายได้ แต่ว่าก็ เพิ่มความตื่นเต้นฮะ ผมไปเห็นคลิปฝรั่งมาไงไอ้นิวเคลียร์เนี่ยที่มันไอเด็กโยนของอะแม่งโยนนิวเคลียร์แล้วมันชิบหายทั้งวงอะไรเงี้ยเออผมก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจว่ะลงบ้างเนี่ยปกติเนี่ยถ้ามูลค่ามันเกินแล้วมันก็จะบังคับขายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายเฮ้ยมึงเอาของออกก่อนนี้กูยังไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย ในตี้ก็จะแย่งกันแบบวุ่นวายมากนะฮะก็เลย mod ตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนั้น เนี่ยใส่เท่าที่อยากครับแล้วพร้อมขายเมื่อไหร่ก็กดแบบนี้เลยง่ายๆนะฮะแก้ปัญหาการวุ่นวาย เวลาเล่นหลายคนเพราะบางคนไม่รู้ก็แบบเอาของมาใส่ใส่ใส่กันอะไรเงี้ยก็ถือว่าจบปัญหาความวุ่นวายได้ เนี่ย Big Nuke ก็ตามที่เห็นเลยฮะนิวเคลียร์นะเป็นไอเทมที่สามารถเก็บได้แล้วมูลค่าสูงแต่ว่าก็ถ้ามันตูมก็สามารถทำความชิบหายได้ในเกมนะครับผมอันนี้ต่อมาก็จะเป็น Color Name Tag นะครับทำให้ชื่อตัวละครเราหรือชื่อชื่อผู้เล่นเนี่ย ตรงกับสีของตัวละครนั้นๆนะครับ เครื่องสแกนนะครับ ด้วยความที่ผมเล่น Lethal กันมาแล้วบางทีเนี่ยผมก็ ชอบสแกนหาของแบบคลิกขวาไงแต่เกมนี้มันไม่มีใช่ไหมล่ะ mod ตัวเนี้ยก็เลยจะช่วยทำให้เราสแกนหาของได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็เหมือน Lethal ว่าสแกนได้แค่จุดที่เราหันหน้าไป เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็จะติด cooldown ตามหลอดข้างบนนี่เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยในตู้นี้มีของนะนู่นนี่นั่นโอเคไปกันต่อกับ mod ตัวสุดท้ายนะ mod ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นส่วนขยายกับ mod scanner นะฮะ mod scanner เนี่ยจะใช้กดปุ่ม F ในการสแกนหาของต่างๆไม่ว่าจะเป็น สิ่งของมีค่าศัตรูรวมถึงอาวุธแล้วก็ศพเพื่อนร่วมทีมนะฮะโดยการกดปุ่ม F ที่บอกไปโอเคก็สำหรับผมกับ mod ที่น่าสนใจก็มีเท่านี้นะฮะในตอนนี้นะเพราะตอนนี้ mod มาใหม่เนี่ยระดับที่มันเยอะมากๆนะครับเกมมันได้รับความนิยมอย่างมากทำให้ตอนนี้มี mod ถึงแปดร้อยกว่าอันแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็ วันนี้ขอพักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ mod ที่ผมหามาแล้วน่าสนใจนะครับเพื่อนๆคนไหนมี mod ที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอยากแชร์นะครับก็ แชร์ได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับตัวโค้ดนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับส่วนวิธีลงก็สามารถดูได้ที่คลิปที่แล้วเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปพักก่อน สวัสดีครับ